อำเภอคุระบุรีเตรียมพร้อมเปิดแหล่งท่องเที่ยวชมดอกพลับพลึงธารที่กำลังออกดอกบานสะพรั่ง เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2555 เวลา 10:30 น.นายมานิตเพียรทองนายอำเภอคุระบุรีพร้อมด้วยนางสาวรัตดาวันช่วยชาติหัวหน้าศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาได้เดินทางไปชมดอกพลับพลึงธารบริเวณคลองบ้านตาผุดหมู่ที่ 6 บ้านห้วยซับตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเพื่อจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทั้งชาวไทยและต่างชาติได้ไปหาชมความงดงามของดอกไม้ที่นับวันจะหายากซึ่งจะหาชมได้เฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวดอกพลับพลึงธาร เป็นพันไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์และความแปลกที่ไม่เคยพบเห็นที่ใดในโลกในช่วงต้นฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาเป็นพืชน้ำเฉพาะถิ่นของประเทศไทยพบได้แห่งเดียวในโลกบริเวณคลองนาคาอำเภอสุขสำราญคลองกะเปอร์จังหวัดระนองและอำเภอคุระบุรีอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาปัจจุบันมีสภาพใกล้สูญพันธุ์และมีพลับพลึงธารเหลืออยู่ตามธรรมชาติเพียง 3.41 ไร่เท่านั้น นายมานิตเพียรทองกล่าวว่าจังหวัดพังงาได้เตรียมประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมโดยการเร่งกระบวนการสร้างความรู้ความเข้าใจในขั้นตอนความสำคัญผลดีและผลเสียของการเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมรวมทั้งให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณาและเสนอแนะต่อร่างของขอบเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมก่อนจะประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมต่อไป ด้านนางสาวรัตดาวันช่วยชาติหัวหน้าศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาเปิดเผยว่าชาวบ้านและชุมชนยังได้ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบริเวณนี้ไว้เป็นอย่างดีและในอนาคตทางท้องถิ่นก็จะให้ความสำคัญพัฒนาและอนุรักษ์พลับพลึงธารให้เป็นคู่บ้านคู่เมืองและเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่สำคัญของโลกคาดว่าในอนาคตนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพักผ่อนอำเภอคุระบุรีก็สามารถมาท่องเที่ยวเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติของดอกพลับพลึงธารแห่งนี้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์ความหลากหลายของชีวภาพซึ่งมีความแตกต่างจากพื้นที่อื่นในช่วงที่ดอกกำลังบานสะพรั่งนั้นจะตรงกับการเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาพอดีซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่ในจังหวัดพังงานอกจากได้ท่องเที่ยวทางทะเลแล้วก็สามารถเที่ยวชมดอกพลับพลึงธารที่มีแห่งเดียวในโลกอีกด้วย
พลับพลึงธารนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีอยู่เพียงแค่2จังหวัด นะคะ ที่จังหวัดระนองและก็จังหวัดพังงาที่อำเภอคุระบุรีแห่งนี้นะคะ แต่ที่อำเภอคุระบุรีเท่าที่มาสำรวจในวันนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ สินค้าตัวใหม่ของจังหวัดพังงาและก็นักท่องเที่ยวทั่วโลกน่าจะให้ความสนใจนะคะ ก็พลับพลึงธารหนึ่งเดียวในโลกแห่งนี้นี่เองนะคะ